นี่ครับโดนแล้ว เห็นไหมครับโอ้โหทำงานแล้วครับเบ็ด หลังนี้เบ็ดหายครับ เอ้า ท่านผู้ชม เบ็ดผมหายว้า ดูครับ โคตรใหญ่เลย สวัสดีพี่ๆนะยามเที่ยงครับวันนี้พามา ดูเบ็ดตอนเที่ยงนะผมใส่ลูกปลาไว้ นี่ครับโดนแล้ว เห็นไหมครับโอ้โห ทำงานแล้วครับเบ็ด เหยื่อปลาปลากระดี่นะ โดนปลากระสูบใหญ่ครับโอ้โห ผมว่าอะไรตรงนี้นะมันกินบ่อยนะ ว่าอยู่กับปลาอะไร ที่แท้ปลากระสูบนี่เองครับ เหยื่อหายตลอดเลยครับตรงนี้ ทำงานครับตอนเที่ยงเลยนะ มาเดี๋ยวมาถอนครับ อุ้ยน้ำลึกด้วยครับดูครับลึกมาก นี่ ยังใหญ่เลย โอ้โห ผมก็ว่าอยู่ปลาอะไรมันกินบ่อยกินเหยื่อหายตลอดเลยครับตรงนี้ ทำงานแล้ว ขึ้นไปดูข้างบน เหยื่อ ปลากระดี่ทำงานนะครับ แต่ไม่ใช่ปลาขาวนะปลากระสูบ นี่ครับ โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ดีนะครับที่ผมมาดูตอนเที่ยงนะที่ผมมาดูเพราะว่าผมใส่ไว้เมื่อเช้าผมก็ไม่ได้ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ครับไม่ได้ อันนี้ผมก็เลยแวะมาดูครับ โดนแล้ว <laughs> ไป หลังนี้ถูกไม่ได้เอาเหยื่อมาเปลี่ยนด้วยนะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อหลังอื่นครับ นะมาลุ้นหลังนี้ โอ้หลังนี้ดิ้นดีอยู่ครับ หลังนี้ยังไม่ แข็งแรงดูครับยังแข็งแรงอยู่ โอเคนะ ยังเหลือ ไป ลุ้นกันต่อครับเดินเอาครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะ น้ำก็เริ่มนิ่งแล้วครับเพราะว่า ฝนไม่ตกมา 2-3 วันแล้ว น้ำก็จะนิ่งพอสมควร อันนี้ตอนเที่ยงเลยนะครับเนี่ยผมแค่มาแวะมาดูเฉยๆช่างนายบอกว่าถูกปลาแล้วผมก็เลย ขี่รถเข้ามาดู ใช่จริงๆครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเดินไป ลุ้นพร้อมกันครับว่าจะมีติดตัวติดอีกหรือเปล่านะ โอ้หลังนี้เหยื่อหมด เหยื่อหมดครับหลังนี้ เสียดายไม่ได้เอาเหยื่อมาครับนี่ เหยื่อหมดครับ โอ้ยเสียดายเลยไปเดี๋ยวไปลุ้นอีกสองหลังกัน ใส่แต่ละหลังก็อาจจะไกลๆไกลๆหน่อยนะ ใส่ยาวเลยครับ ผมก็ว่าอยู่ไอ้เบ็ดตัวนั้นปลามันกินหมดตลอดเลย ผมนึกว่าเป็นพวกปลาค้าวปลากายนะ ไม่ใช่อะปลากระสูบ <laughs> แต่อย่างน้อยก็โดนให้แล้ว ก็โอเคครับตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกสองหลัง นี่หลังนี้เหยื่อก็หมดครับ โอ้โหไม่ได้เอาเหยื่อมาด้วย พลาดเลยครับ ไม่ได้เอาเหยื่อมาใส่เนี่ยพลาดเลย เสียดาย นู่นครับอีกหลังหนึ่งนะ หลังสุดท้าย คงต้องได้กลับเอาไปเอาเหยื่อแน่นอนเลยผมว่า เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมาดูอีกรอบครับ แล้วก็ตอนกลางคืนด้วย แล้วก็ลุ้นพรุ่งนี้เช้าไปต่อเลย เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้กัน เอ้า หลังนี้เบ็ดหายครับ เอ้า ท่านผู้ชม เบ็ดผมหาย เอาเขาแล้ว มีคนมาถอดหรือเปล่า นี่ผมใส่ตรงนี้นะ เบ็ดหายครับ ผมว่าอยู่มองมาแต่ไกลไม่เห็นเบ็ด เนี่ยผมใส่ตรงนี้นะ นี่ติดขาผมเลย อุ้ยใครมาขโมยไปหรือเปล่านี่ ผมเสียบไว้อย่างแน่นเลยนะครับไม่น่าจะหลุดง่ายๆนะ ถ้าไม่มีคนมาขโมยครับ ถ้าโดนก็น่าจะโดนตัวใหญ่นะผมว่า มันไม่มีทางหลุดง่ายๆครับเบ็ดไม้ไผ่ผมเสียบไว้อย่างแน่นเลยนะตรงนี้นะ นี่ครับ หายครับ เมื่อเช้าผมก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะว่าผมใส่ตรงนี้ ขโมยกันกลางวันแสกๆเลยครับโอ้โหนี่เพิ่งเที่ยงเองนะ โอ้โห ถ้าไม่โดนตัวใหญ่ผมว่าไม่หายหรอกขนาดเบ็ดหลังแรกผมใส่ โดนปลากระสูบใหญ่ยังอยู่เลยนะครับอันนี้น่าจะใหญ่พอสมควรนะ เบ็ดถึงหายอ่ะ อู้เสียดายครับไม่ใช่อะไรหรอกถ้าถอดเอาปลาผมไม่ว่าหรอกแต่เอาไปทั้งเบ็ด ถ้าปลาดึงหลุดนะไม่ใช่ตัวเล็กๆนะถ้าดึงหลุดนะครับ เนี่ยเมื่อเช้าผมใส่ตรงนี้เองครับ เนี่ย ตรงนี้เลยตรงรองเท้าผมเนี่ย โอ้ย ขโมยก็ขโมยกันได้เนาะ เสียดายครับเนี่ยผมใส่ตรงที่ว่าไอ้ต้นตาลมันกิ่งตาลมันก็อยู่อย่างนี้แหละ ผมก็ใส่ยาวไปตรงนี้ผมก็เสียบไว้แน่นเลยนะ มันจะหลุดได้เหรอ โอ้ยเสียดายครับ แต่ถ้าปลาใหญ่ดึงหลุดแล้วไปพันนี่ผมว่า คงจะใหญ่น่าดูแต่ถ้าคนขโมยก็ มันก็เกินไปครับกลางวันแสกๆเลยนะเนี่ย ถ้าตอนกลางคืนมันพอว่าไปอย่างเนาะมันไม่ค่อยมีคนเห็นอันนี้กลางวันเนี่ยมาถอดเอาเลยหรือเปล่าไม่รู้ โอ้เสียดายครับ เนี่ยผมเจอหลักฐานแล้วครับ นี่ครับม้วนยาสูบนะนี่ เจอหลักฐานสำคัญแล้ว มาขโมยแน่นอนครับ ดูครับ มันลงมาเอาแน่นอนเลยครับผมว่า สงสัยผมน่าจะโดนปลาน่าจะไซส์ใหญ่ถ้าไม่ใหญ่มันไม่เอาหรอก เจอหลักฐานแล้วนี่ครับ ขโมยกันกลางวันแสกๆเลยโอ้โห ไม่น่าเชื่อ ผมเพิ่งใส่ประมาณ9 โมง9 โมง 10 โมงเองนะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าเที่ยงครึ่งอะ ขโมยกันได้ อย่างนี้แหละครับบ้านผมขโมยเยอะครับ ถ้าไม่มาดูบ่อยๆนี่ หมดครับปลาในเบ็ดถ้าถูก พวกนี้มันหากินเองไม่ได้หรอกผมว่านะ เสียดายครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาเอาเหยื่อกันมาก่อน ครับพี่ๆนะ หลังจากที่ผมโดนขโมยอยู่ตรงนี้นะ โดนขโมยเบ็ดตรงนี้ครับ น่าจะโดนปลาใหญ่อยู่นะ วันนี้ผมก็เลยทำเพิ่มมาอีก4 อัน มาดูกันว่ามันจะขโมยอีกหรือเปล่า โอ้โหยอมใจเลยครับ เนี่ยผมใส่ตรงนี้ผมเสียบไว้ยังแน่นนะมันไม่มีโอกาสหลุดแน่นอน เสียบขวางไว้ตรงกิ่งตาลนะ มันไม่น่าจะหลุดได้ นี่ครับ แถมทิ้งหลักฐานไว้นะ มาเดี๋ยวผมจะใส่แถวๆเนี้ยที่เดิมนี่แหละครับ ใส่ดูว่ามันจะมีขโมยมาอีกหรือเปล่าเพราะเหยื่อลูกปลายังไงมันก็โดนครับ โดนง่ายด้วยนะถูกง่ายด้วยนะครับเหยื่อลูกปลานะ ผมใส่ปลากระดีนะครับนี่ครับ ผมจะเกี่ยวหลังมันอย่างนี้นะมันจะปลามันจะไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่ นี่ครับ เกี่ยวอย่างนี้นะครับให้มันดิ้นเนี่ย ปลากายปลาขาวมันจะไม่ระแวง ใส่แถวนี้แหละครับเนี่ยน้ำลดเยอะเลย มาผมจะใส่อีก ทำมาเพิ่มใหม่ มาดูกันว่ามันจะขโมยอีกหรือเปล่า <laughs> ขโมยเอาแต่ปลาผมไม่ว่านะครับอันนี้เอาทั้งเบ็ด <laughs> ยอมใจเลย นะ อันนี้คือเสียบอย่างแน่นเลยนะครับนี่ ไป หลังนึงละ เดี๋ยวเราก็เดินเลาะไปใส่ต่อฝั่งนู้นนะครับ นี่ตรงนี้มันมีท่อน้ำไหล เนี่ยครับเนี่ยขึ้นแล้ว แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ นู่นครับโอ้โห ริมนู้นเลย ผมจะใส่ริมป่าหญ้านะครับ ถ้าใส่โล่งไปเดี๋ยวคนจะเห็น ใส่ริมป่าหญ้าเลยครับ ฮะ นี่แหละริมนี้แหละ ริมน้ำนี่แหละครับ เพราะน้ำมันไหลโค้งมาอย่างนี้เนาะ ยังไงปลาก็อยู่แถวนี้ ความผิดผม วิศวกะ <laughs> วิศวกะครับ ปลากระดีก็ไซส์กำลังพอดีครับ ใส่เหมือนเดิมครับ แทงจากข้างหลังมานะครับ มันจะได้แทงง่ายนะมันจะใส่ง่ายนะ นี่ครับให้มันเป็นอย่างนี้นะ ปลามันจะไม่ระแวงเท่าไหร่ มันจะไม่เห็นตัวเบ็ด เพราะใส่เบ็ดใหญ่ครับ โหน้ำลดเร็วมากเลย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละเหมาะ เอ้ย ผมเสียบแบบแน่นเลยนะ ปลาใหญ่ดึงก็ไม่น่าจะหลุด 4-5 โลก็อยู่ถ้าไม่ขาด นี่ โอเคครับเสร็จแล้วไป โอเคครับพี่ๆนะตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วครับ4หลังนะ เดี๋ยวเราไปเติมเหยื่อเบ็ด ตรงที่หมดครับผมไม่ได้เอาเหยื่อมานะ ที่ถูกปลากระสูบตัวหนึ่ง แล้วก็หาย กินเหยื่อหมดเกือบทุกหลังเลยครับ กินเหยื่อหมดเกลี้ยงเลยนะ ไปเราไปใส่เหยื่อแล้วก็ตอนเย็นมาลุ้นกันครับว่า จะโดนขโมยหรือว่าจะมีปลาติดไหมไปครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ฟ้ามืดมืด ครึ้มครึ้ม แดด แดดบ้างมืดบ้างครับ บรรยากาศดี ไปเราไปใส่เหยื่อกันต่อครับ สวัสดีพี่ๆนานายามดึกครับ วันนี้เข้ามายามดึกประมาณ2 ทุ่มนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ผมใส่ใหม่ก่อนครับ ไปเราไปลุ้นกันครับว่าจะได้ไหม ไอ้เบ็ดตัวนั้นครับนู่นๆฝั่งนู้น นะครับ ของช่างนายเหมือนจะถูกนะ ปลามันดึงแรงมากเลยครับดูครับนั่นแต่ช่างนายยังไม่มานะ ช่างนายยังไม่มาครับ เดี๋ยวเรามาดูของผมก่อนครับ ไอ้ตรงที่ผมใส่ตรงนี้นะครับเบ็ด ที่ผมว่ามันขาดนะเมื่อตอนเที่ยงนะ มาดูตรงอุ้ย พี่น้องโดนอีกแล้วอุ้ย ตัวนี้กระสูบยักษ์อีกแล้วครับ โอ้โห นี่ครับเห็นไหม อุ้ยกระสูบยักษ์แล้วอีกแล้วครับ ผมนึกว่าปลาค้าวเนาะเอ้ยปลาค้าวปลา ไอ้ ปลากรายนะครับนั่น ไม่ใช่ครับโอ้โห ผมก็เสียบแน่นด้วยนะ เดี๋ยวดึงกันนะ มาแล้วมาแล้ว ผมใส่ไอ้ตรงที่ เขาขโมยเบ็ดผมไปตรงนี้นะผมก็เลยขยับมาใส่ตรงนี้ มา โอ้กระสูบตัวที่สองแล้วครับ เมื่อตอนเที่ยงก็ ตัวแรกตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้โหกระสูบ ว้า ดูครับ โคตรใหญ่เลย ยาวกว่าฝ่ามือผมนะ ตัวนี้ประมาณครึ่งโลได้ครับตัวนี้ โอ้ยังใหญ่เลยครับดู กระสูบตัวที่สองครับ โอ้ยนึกว่าไม่หมานครับคืนนี้ มา เดี๋ยวเราเลาะกันต่อครับว่าจะเจอไหม ว่าจะมีโดนอีกหรือเปล่าเนาะไป หลังนี้เหยื่อหมดเกลี้ยงเลยครับดูครับนี่ ไม่เหลือเลย ไปเดี๋ยวผมขอถอดใส่เหยื่อก่อนนะครับ หลังนี้จะเป็นยังไง โอ้หลังนี้อยู่เหมือนเดิมครับ เวลายังดิ้นอยู่เหมือนเดิมนะ ยังว่ายอยู่แข็งแรงอยู่ครับไป ดูหลังอีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้าย เป็นยังไง เงียบกริบเลย สวัสดียามเช้าครับสวัสดียามเช้านะครับพี่ๆนะตอนนี้ก็ ตี 5จะ6 โมงแล้วเนาะ ไปเรามาลุ้นกันครับว่าเช้านี้มันจะมีแต้มให้อีกหรือเปล่าเนาะเมื่อวานก็ถูกไปประมาณ ตอนเที่ยง กับเมื่อคืนก็ถูกไปแล้ว1 แต้ม แต่ว่ามาลุ้นตอนเช้าครับ ว่าจะโดนไหมหรือว่าจะมีคนมาขโมยตอนกลางคืนหรือเปล่าครับ ก็เมื่อคืนผมก็ มา ครับแต่ว่ามาแค่2 ทุ่มเนาะมันจะมีคนมาดึกๆอีกเนาะไปเราไปลุ้นกันครับ หลังแรกเงียบกริบเลยครับ ไม่กินครับเมื่อวานถูกตรงนี้แหละเนาะ เหยื่อผมไม่มีเลยครับไม่ได้เอาเหยื่อมาเปลี่ยนเดี๋ยวรอเอาไปเปลี่ยนทีเดียวตอนเย็นเลยครับ น่าไม่ตอนเย็นก็ตอนเที่ยงนะ เดี๋ยวไปหาลูกปลาก่อนครับ ไป เราไปลุ้นหลังอื่นกันเลย หลังที่สองว่าไงโหดู ปลามันขึ้นหลังเบ็ดเลยนะ โหหลังที่สองปลายังแข็งแรงอยู่เลยครับ ปลายังแข็งแรงอยู่เลยนะนี่ อาจจะไม่ค่อยมืดอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ครับเพราะว่า ตี 5กว่าๆเนาะ ไป มาหลังนี้ก็เงียบกริบเลย หลังนี้ก็ดิ้นแบบ ยังว่ายอยู่นะครับหลังนี้ ยังไม่มีอะไรมากินเลยนะ โอเคครับไปลุ้นกันต่อครับ มาหลังที่สามละโอ้หลังที่สามก็เงียบ <laughs> เช้านี้รู้สึกเหมือนว่าปลามันจะชอบกินตอนเช้าๆเที่ยงๆเนาะ อันนี้น่าจะเหยื่อหมดนะครับผมดูแล้วน่าจะเหยื่อหมดนะ โอเคครับพี่ๆนะสรุปเช้านี้เงียบกริบเลยครับเบ็ด8หลังนะ ถูกแต่เมื่อวานตอนเที่ยงกับ เมื่อคืนนะครับแล้วก็โดนขโมยไปหลังหนึ่ง น่าจะปลาตัวใหญ่ครับที่โดนขโมย พวกนี้นี่มักง่ายจริงๆเลย <laughs> เอาแต่ปลาผมไม่พาเราเอาไปเบ็ดไปด้วยนะผมไม่ใช่หรอกขี้เกียจทำ เบ็ดตัวเบ็ดก็แพงนะอันละ5 บาทด้วยนะ เอาไปทั้งสองอันเลยสองอย่างเลยครับโอ้ย เซ็งเลย ปั๊บวันนี้ อย่างน้อยก็เบ็ด8หลังก็หมานปลากระสูบใหญ่2ตัวแล้วก็ถือว่าโอเคครับ อย่างวันนี้ก็เช้านี้ก็ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ